<laughs> ชอบดูนกพิราบจีบกัน อุ้ย ผู้ชายเอาเสียงเพลงเดี๋ยวปิดปิดเสียงก่อนนะคะ มันมีเสียงเพลง ปิดเพราะว่ามีคนเปิดวิทยุ เปิดเพลงเสียงดัง โอ้ร้อนนะเนี่ย ต้องเดินทางนี้สิ นี่คือทางมา อันนั้นคือทางไป เออ ต้องเดินทางไปสิ ดอกไม้ไม่มีแล้ว นี่เป็นแครอทป่า แครอทป่าจริงๆนะคะ ก็จำได้ ส่วนดอกเนี่ยอีกแปดเดือน อีกประมาณเจ็ดเดือนถึงจะออกดอกให้เห็น ดอกไม้หายหมด ไม่สวยแล้ว เออดีร้านอาหารนี้ไม่เปิดดนตรีไม่ได้เปิดดนตรีค่ะเปิดเพลงบรรเลงจะถึงละ อีกครึ่งหนึ่ง โห ร้อน ร้อนนะเนี่ย หัวร้อน ร้อนแล้วมันเหนื่อย อีกสักหน่อยก็จะมีสกูตเตอร์ ขับสกูตเตอร์มาตรงนี้ โอ้ ต้นนี้เป็นต้นที่ดอกคล้ายๆดอกชบา แต่เป็นดอกโตๆ เหมือนดาวเทียม โตเท่าจานค่ะ เนี่ยที่ใบใหญ่ๆ น่าจะเป็นตระกูลฝ้าย นั่นไงสกูตเตอร์สี่ สี่คันสิ น่าอยู่ในน้ำ โอ้โห มูหลัน อุ้ย มูหลัน ดีนะเขาไม่ถอนทิ้งค่ะ นั่นไง มูหลันออกดอกแล้ว เนี่ยค่ะ ถ้าต้นคาวบอยทิชชู่ถ้าโตอ่ะ จะประมาณนี้ โอ้ ดีนะเขาไม่ถอนทิ้ง แล้วหวงดอก ดอกสีเหลืองเล็กๆ เขาเอาไปทำชาค่ะ เป็นยาด้วยนะคะ